ในที่แผลได้โง่ ดีเลย ได้อยู่เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ อะไรอ่ะ โอ้ยไม่ตกใจ มันมันน่ากลัวจังวะ ไม่ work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  แตกแล้วกูเนี่ยแตกแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ มันตัวเหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะแมงป่องเหรอแมงป่องเนี้ย คุณถึงจังเหรอ คุณถึงจังเหรอแม่ อ่ะเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย ตายอยู่ว่าตายตาย เฮ้ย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 สแต็กจริงจังเฮ้ยมันหยุดเลยแล้ว หยุดแล้ว อะ อะอะเดี๋ยวนะมันไม่ใช่อย่างนี้สิเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่มันไม่ใช่ละ เดี๋ยวพี่ไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่ อ่ะอ่ะ ขึ้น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 โอ้ย ต้องลงไปเหรอ ลีลอยอ่ะโว้ คือหลอด อ่ะไม่ไหว ไอ้เหี้ยเราสนใจเดี๋ยวนะเชื่อกูไหนมันอยู่ไหนวะฮะ ขอแบบเบิ่มเบิ่มเลยนะมันอยู่ไหนวะฮะ มีแค่สี่ตัวไม่ใช่เหรอไปไหนแล้วอ่ะอืม ได้แค่นี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาที่แคบ เอ้ยที่หาที่แคบไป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  พี่พี่เห็นไหมมาไอ้หายแล้วพี่เห็นไม่เห็นไหมอ้า ตอนเราถือว่าเป็นตามูหรือไม่ได้ ใช้เดี๋ยวนี้อย่างนี้ เรียนเป็นชื่อพ่อทุกสถาบัน